กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมบาร์ช่อง WABUCH เหมือนเดิมนะฮะเจอกันอีกแล้ว อันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมร้านค้าโมโคโมโคโมโค และโมโค นี่นะฮะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะ ก็จะมีให้เลือก 6 อย่างนะฮะ แต่ผมได้เลือกไปแล้วอ่ะก็จะมีชุดเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดดูหน้ากิจกรรมให้ดูก่อน เน็ตก็ช้าช้านี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะฮะก็ เอาแคปหน้าจอสักครู่นะฮะนี่ก็ กดเข้าไปเลย นะฮะก็ผมสุ่มไปแล้วครั้งหนึ่ง ชุดนั้นเป็นเพชรเหลือครับทุกคนก็ จัดไปเลย49เพชรครับ อันนี้ผมสุ่มรอบที่2 49เพชรนะครับ ได้เป็น กล่องสุ่มลูกซองเดดไอนะฮะ ต่อเลยรอบที่3 149เพชรนะฮะ ก็กิจกรรมทั้งหมดนี้ การันตีนะฮะใช่ สุดคุ้มสุดเล ใช้เพชรทั้งหมดประมาณ 2,304 เพชรนะครับผมคำนวณมาแล้ว นี่ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ นะฮะทุกคน ก็ได้มาแล้วสำหรับแฟนทอมแบร์ แล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งครับท่านผู้ชม กิจกรรมลูกซอง EVO กลับมาแล้วครับ3 วันนะฮะท่านผู้ชม ก็จะไปกิจกรรมเดือนนี้ไปตู้ดิไม่ใช่กิจกรรมเลยใช่ใช่ ก็ นี่นะฮะทุกคนก็กิจกรรมบูยานะฮะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะฮะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วแต่พรุ่งนี้เซิร์ฟน่าจะปิดอัปเดตไม่รู้ว่ากี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ ก็นะฮะท่านผู้ชมไปดูเลย ของก็อยู่ในห้องแต่งตัวเลยนะฮะทุกคนส่งไปกันเด็ดไอ ถ้าได้ถาวรขึ้นมาเฮฮาปาร์ตี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ชุดเบ ก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะฮะนั่นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆรักนะ คนดู